สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จัดทำขึ้นเพราะว่า วันนี้ไปงานบุญมามีพี่ๆหลายท่านสอบถามในการใส่ผ้าถุงของหมอนะคะว่า ทำไมใส่แบบนี้มานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะขอมาใช้คำว่าบอกเล่าการใส่ผ้าถุงง่ายๆ ให้ทุกท่านได้รู้เนาะอุปกรณ์นะคะก็จะมีผ้าถุงหนึ่งผืนขนาดปกตินะคะยางวง2เส้นเนาะสำหรับรัดมุมนะคะ ก็จะมีเข็มกัด3ตัวเนาะเพื่อกัดเพื่อมั่นใจว่ามันจะไม่หลุดนะคะ แล้วก็มีเข็มขัด1เส้นที่ใส่ไปวันนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเนาะก็นำผ้าถุงมาพันตัวค่ะ โดย จับผ้าถุงมุมซ้ายก่อนนะคะ มาเหน็บ เข้าเอวด้านขวาเนาะ เวลาเหน็บเราจะไม่เหน็บตรงนะคะ เพราะว่าถ้าเหน็บตรงชายมันจะออกมาไม่สวย ให้เหน็บแล้วก็ดึงขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ เพื่อเก็บชายผ้าเนาะ หลังจากนั้นก็จะใช้เข็มกัดตัวที่1ค่ะ กับชายผ้าฝั่งนี้นะคะ เข้ากับเสื้อ ป้องกันการเลื่อนหลุดด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะนำชายผ้าที่เหลืออีกฝั่งเนาะม้วนตัวมานะคะ แล้วก็จับจีบเนาะ วิธีจับจีบบางคนอาจจะลูดมาเลย แบบนี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะ จับ ใช้มือกำเนาะหมอจะถนัดใช้มือกำนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จัดความสวยงามนิดนึงนะคะ ส่วนถ้าใครที่อยากจะมั่นใจว่ามันจะไม่หลุดจริงๆ เราสามารถใส่อีกแบบหนึ่งได้โดยการม้วนตรงนี้นะคะ ม้วนจัดให้สวยงามเนาะ แล้วก็พันรอบตัวมามัดกับชายผ้าถุง อีกฝั่งนะคะ ที่เราเหน็บไว้อยู่แล้ว มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แต่ แบบที่หมอใส่ไปวันนี้เนาะ ทุกท่านหลายๆท่านจะเห็นนะคะ ถ้าเจอกันในงานก็จะเป็น ใส่แบบนี้นะคะ มันก็จะ เป็นแบบปล่อยชายนะคะ ซึ่งพอใส่ปล่อยชายแบบนี้เราก็ขั้นตอนต่อมาคือใช้ยางวง สองเส้นที่เตรียมไว้นะคะ มัดเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ กลีบมันจะเสียหายนะคะมัดเลย ถ้าใครที่ใส่บ่อยๆเนาะก็จะคล่องก็จะใช้เวลาไม่นานแต่ถ้าใครที่นานๆใส่ อาจจะต้องมาใช้คำว่าใช้เวลานิดนึงในการจัดกลีบต่างๆในการ จัดตำแหน่งต่างๆนะคะ นี่ก็จะได้มาแบบนี้เนาะหลังจากนั้นเนาะ ใช้เข็มกลัดตัวใหญ่นะคะ เพื่อจะกลัด ป้องกันการหลุดนั่นเอง กลัดตัวเขาเรียกอะไรผืนนอกกับผืนในเข้ากันนะคะ ชึบนี่อันนี้คือกลัดแล้ว ไม่หลุดนะคะยังไงก็ไม่หลุด ไม่หลุดนะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็จะเก็บชาย เก็บมุมให้สวยงามนะคะ อันนี้ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะหมอใช้เข็มกลัดไป2ตัวนะคะยังจะเหลืออีก1ตัว ถ้าท่านไหนที่แบบอยากมั่นใจว่าจะไม่หลุดก็สามารถกัดไว้ที่เสื้อได้อีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีกิ๊บหรือโบใหญ่ๆสามารถมาแต่งตรงนี้ได้เลยโดยไม่ต้องใส่เข็มขัด แต่สำหรับหมอวันนี้ใช้เป็นเข็มขัดนะคะ เข็มขัดจะใช้สีเงินสีทองก็ได้นะคะ แล้วแต่งานแล้วแต่โอกาสนะคะ ก็จะเอาเข้ามา จัดให้สวยงามนะคะ ก็เก็บชายเรียบร้อย ค่ะ จับหลักจับชายให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเดินได้อย่างมั่นใจ ค่ะวันนี้สำหรับชุดนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวอาจจะเจอกันใหม่ในแบบใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ